นี่นะครับวาซาบินะครับผมจะกินให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบดราม่า
กินเสร็จพอมันจี๊ดมึงกูล็อกด้วยนะใส่หัว
กินเสร็จกินแล้วคูล็อกเลยนะครับคูล็อกให้ดูนะครับ ประเดิมด้วยก้อนนี้ก่อนอย่างนี้นะครับ ทำใจแบบนึง
อ๋อ
3 2
ตามทำก้อนต่อเลยต่อเลยต่อเลยเดี๋ยวขาดตอน
เอาก้อนต่อไปด้วย
ตอนหนึ่งเอาหมดจานเลยหมดจาน
ขาดตอนเอออึ๊บอึ๊บ
หมดจาน
นั่นแหละนั่นแหละ เอาละ
เอา
เร็วดิเฮีย เฮ้ยอย่ากินนาน
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วมันเสียจังหวะ
เหี้ยไม่ไหวแล้ว
มันเสียจังหวะเร็วหมดเลย
เอาดิ
อัดแล้วเฟซบุ๊ก
ป้อนคนข้างๆป้อนคนข้างๆ
เฮ้ยบ้า
เฮ้ยเพื่อเต้เพื่อเต้
ไม่กูล็อกดีกว่า
เพื่อเต้เดี๋ยว นิดเดียวนี่อันนี้ของเต้นี่ของเต้นี่ของเต้
อ่ะ นี่
อืม
เฮ้ยเหี้ยมันติดอยู่
เย่ กูล็อกแล้วทำกูล็อกพร้อมกัน
กูล็อก โย่
ไม่เห็นเพื่อนเลย
เออไม่เห็นแล้วอ่ะ
นี่
มึงกินทั้งก้อนเนี่ย เร็วดิ
เอ๊ะ กินแล้วทำคูล็อก
เร็วเร็ว
เพื่อนๆเราทำได้
เพื่อนร้องขอมา
เพื่อนร้องขอมา
request มาครับ
เลยมา ตอนนี้ท้าครั้งแรกยังไม่อัดผมเป็นอย่างก้อนขนาดนี้ครับ กินให้ดูเต้มา
เหี้ย
แล้วเราจะคูล็อกพร้อมกัน
เออมึงล็อกคนเดียวเหรอ
ไม่แล้วก็แบบป้อนตรงข้ามอ่ะป้อนกันอ่ะ
เออ
โอเค
เอา
มาชนวาซาบิ
ทำไมเอกทำหน้าแบบนั้นนะ
นิ่งไปแล้วครับ
ร้องไห้ร้องไห้กันทำไมอ่ะ
ดูครับสภาพไม่ไหวแล้ว คิดถึงแม่
คิดถึงแม่เลยครับ
มันจะจี๊ดเข้าหัว
ลามไปหูอะไม่แล้วเอเคลียร์กระทะหน่อย
หมดแล้ว ไอ้เหี้ยเองน้ำตาซึมไว้ดูดิมึงดูหน้ามันดิ
อุ้ยพอง
อุ้ย
หมูไหมอ่ะ
นี่ครับน้ำตาผมน้ำตาลูกชาย
โอเค